แอ๊ดคาราบาวขอโทษผู้ว่าสุพรรณบุรี อารมณ์ชั่ววูบ พร้อมพูดถึงเรื่องคดีความ จากกรณีมีผู้ใช้ Tik Tok รายหนึ่ง โพสต์คลิปเหตุการณ์ช่วงหนึ่งขณะที่น้าแอ๊ด คาราบาว ศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังของเมืองไทย ได้ระเบิดอารมณ์ออกมาบนเวทีคอนเสิร์ต ถึงกับพูดถึงทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี จนบรรดาคนดูถึงกับตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น โดยบางคลิปบางตอนได้พูดถึงระเบิดอารมณ์ออกมาว่า มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร กูเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี แต่กลับไม่ได้เล่นคอนเสิร์ต โดยทางด้านนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ได้โพสต์คลิปชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กโดยระบุว่า เป็นเรื่องเข้าใจผิดการจัดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประจำปี หกห้า จังหวัดเตรียมจะจัดเพราะจัดมาต่อเนื่อง แต่ช่วงโควิดเว้นวรรคจะจัด สิบแปด มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ แต่เจอปัญหาโควิดมาตั้งแต่ปี หกสี่ จึงไม่ได้จัดเลื่อนมาเลย คาดว่าปี หกห้า จัดงานมีสัญญากับเอกชนไว้ ก่อนตัวเองจะเข้ามารับตำแหน่ง แต่ถึงเวลาจริงไม่สามารถจัดได้ เพราะสถานการณ์โควิดรุนแรงมาก เลยคิดว่าต้องเลื่อน จึงได้คุยกับคณะกรรมการเลื่อนไปเป็นช่วงประมาณเดือนมีนาคม รูปแบบการจัดงานเหมือนเดิม มีการแสดงยุทธหัตถี ออกร้านโอท็อป แสดงนิทรรศการของอำเภอ แต่ในส่วนคอนเสิร์ต ซึ่งไม่ใช่งานของจังหวัด ภาคเอกชนดูแล มีการล้อมรั้วเก็บบัตรผ่านประตูเอง ไม่เกี่ยวกับบัตรผ่านประตูของทางจังหวัด พร้อมเตรียมพยานหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีกับแอ๊ด คาราบาว ล่าสุดเพจคาราบาว Official เผยแพร่ข้อความจากทางด้านของแอ๊ด คาราบาวเอาไว้ว่า กระผมนายยืนยงโอภากุล แอ๊ด คาราบาว ได้ใช้วาจาลบหลู่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี จากบนเวทีต่อหน้าผู้คนนับพัน เมื่อคืนวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีต่อมาท่านผู้ว่าออกมาอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นว่า เป็นการเข้าใจผิด กระผมได้ฟังคำอธิบายแล้ว รู้สึกสำนึกผิด มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของผมที่ขาดสติไป จึงขอกราบขออภัยท่านผู้ว่า และขอบพระคุณที่กรุณาออกมาชี้แจงความจริง ส่วนเรื่องคดีความผมพร้อมอ้าแขนรับความผิดเต็มๆเลย ขอบพระคุณครับ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ